สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินขนมหวานกันที่ After You นะคะ
เย
ช้อบมากเมื่อกี้ได้ชิมแล้ว ตอนที่น้าปาแบบราดเอาไอ้ตัวชาไทยท็อปปิ้งลงมานะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าตัวอันนี้มันละมุนมากเลยทุกคนตัว อ่าวิปครีมไม่ไม่ใช่วิปครีมอ่ะแต่มันเหมือนเป็น ครีมสักอย่างที่มาโปะลงแล้วก็มีอ่าแอลมอนด์สไลด์บางๆนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนวิปครีม
ทุกคนอร่อยมาก อร่อยมาก ข้างล่างมันมีอะไรอ่ะเฉาก๊วยเหรอ
เฉาก๊วยชาไทย
ทุกคน ทุกคนมีเฉาก๊วยด้วย อือหือ เมนูคนเสียวฟันนี่คือกินช้าเลยนะ บอกบอกได้เลยสภาพ คุณภาพช่องฟันฉันเนี่ย <laughs> แล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังมาแรง เมนูกระท้อนเฟปเป้นะคะ ทุกคนหอมมาก มันเป็นความหอมของกระท้อน
อื
ซึ่งเราสั่งแบบหวานน้อย
ม อือหือ
สำหรับคนที่แบบอยากจะมาสายคาอยากเป็นสายคาเฟ่แต่กำลังดูแลรูปร่างอยู่สั่งหวานน้อยไว้ก่อนเลยนะคะทุกคนเพื่อให้ร่างกายของเราอ่ะ มันไม่ชินกับความหวานที่แบบมันเยอะๆพอมันไม่ชินกับความหวานเยอะๆปั๊บ การสวิงของระดับในระดับน้ำตาลในเลือดของเรามันจะได้แบบไม่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงจนเกินไปเนาะอืมอืมอืม
อินซูลิน เนาะอินซูลินจะไม่เหวี่ยง
ใช่เมื่อกี้น้าปาได้ชิมกาแฟของที่นี่แล้วให้น้าปาเล่าให้ฟังก่อนดีกว่า กาแฟที่นี่เป็นยังไงบ้าง
จะบอก จะบอกว่าปกติไม่ค่อยได้สั่งกาแฟที่นี่นะคะปกติมาทีไรก็นี่เลยเมนูของหวานเป็นหลักนะคะก็คือบิงซูนะเมื่อก่อนใช่จะบิงซูไม่ค่อยได้ทานแต่ว่าวันนี้ได้ทานแล้วแบบ
บิงซูก่อน
อึกแรกเลยค่ะคือประทับใจเลยต้องบอกว่าประทับใจเลยจริงๆเพราะว่าหนึ่งหอมหนึ่งความเด่นของกาแฟค่ะหอมเด่นขึ้นมาทันทีเลย
หอม
สองประสั่งเอสเปรสโซ่ใช่ไหมคะเอสเปรสโซ่เย็นแต่ว่าที่เนี่ยของเขามันกลมกล่อม
อ่า
มีความหวานจริงแต่ว่า เข้มด้วยกาแฟ แล้วก็หวานละมุนด้วยความหวานมันกลมกล่อมลงตัวใช่ใช่
โอ้โห คนกินกาแฟไม่เป็นอย่างข้าพเจ้ายังอยากกินเลยค่ะ
อยากลองขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะอยากลองของเพื่อนใช่ค่ะเพราะว่าบางที่เนี่ยบางทีมันมันโดดอะค่ะมันไม่เข้ากันมันแบบกาแฟโดดหรือว่าหวานโดด
อืมอืม อ่าฮะ
อาแต่อันนี้มันกลมกล่อมลงตัวมากๆเลยเพิ่งทานครั้งแรกแล้วติดใจเลย
สำหรับสำหรับคนที่ไม่ใช่คอกาแฟแต่อยากรู้แล้วกันเนาะแล้วปามีเทคนิคอ่าแบ่งปันยังไงบ้างแบบคนที่อยากจะดูแลรูปร่างแต่อยากกินกาแฟอ่ะอ่าเวลาไปสั่งกาแฟนี่มันคือความขมหรือว่าความแตกต่างของกาแฟแต่ละแบบมันคือยังไงคะแต่ละแต่ละอย่าง
ใช่ จริงๆแล้วอะค่ะถ้าให้ดีที่สุดเนาะกาแฟก็เอ่อดีที่สุดก็คือให้เราทานน้ำตาลให้น้อยที่สุดหรือไม่ทานน้ำตาลเลยจะดีที่สุด
อืม ที่รู้มาก็คืออเมริกาโน่เพราะว่าเขาจะไม่มีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือเมนูที่แนะนำน่ะเป็นอเมริกาโน่ก็คือไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลเลย
โอ้ แต่มันมันมันขมมากเลยค่ะนะปา
ใช่แต่อย่างที่บอกค่ะว่าคือถ้าคนที่ไม่ใช่คอกาแฟเนี่ยหรือว่าไม่ไม่ขมขนาดนั้นจะรู้สึกขมมาก
<laughs> อือฮะ ใช่ใช่
ก็แนะนำคือใส่นมก็ได้ค่ะก็จะเป็นอ่าคาปูนะคะเขาจะใส่นม
อ่าคาปูชิโน
จะมีก่ลิ่นของกาแฟนิดหน่อยแล้วก็คือมีนมขึ้นมานะคะมันจะมีค่วามเข้มข้นของนมก็คือ
อา อ่าฮะอ่าฮะ
ได้รสชาติของกาแฟ แต่ไม่มีความขม
อ่า
อันเนี้ยถ้าเปรียบเทียบความเข้มข้นของกาแฟก็คือระดับหนึ่ง
ค่ะค่ะ อ่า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 
อ่า เพิ่มมาอีกนิดนึงถ้าเป็นคนที่ชอบทานช็อกโกแลต
อ่าฮะ
อ่าก็จะเป็นมอคค่าใช่
อ่าหนูชอบอ๋อมอคค่ามอคค่า
อ่าเขาก็จะเพิ่มระดับของกาแฟขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตด้วยอ่าเหมือนเราได้ทานช็อกโกแลตแล้วก็ผสมกาแฟ
กาแฟบวกช็อกโกแลต อืม อ
ใช่ค่ะกาแฟก็จะไม่เด่นก็จะมีกลิ่น
ืม
มีรสชาติของกาแฟ
อืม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 
ใช่แต่ถ้าแก้วนี้เลยค่ะก็คือถ้าเรียกก็เหมือนกับกาแฟระดับสามก็คือมีความเข้มข้นของกาแฟ
อืม
อ่านะคะแล้วก็มีความหวานของส่วนผสมที่เขาใส่ไม่ว่าจะเป็นนมหรือน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ใช่ค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเราทานแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าเอ่อมันจะสะสมเรื่องของน้ำตาลอ่าเรื่องของน้ำตาลนะคะสะสมเกินเราก็จะทำให้เรามีเอ่อ
ใช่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 น้ำตาล
เกิดความอ้วนได้ถึงที่สุดเนาะ
จริงๆแล้วอ่ะคนติดหวานนะมันติดง่ายมากมันเลิกกับมันเลิกยาก
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าจจริงๆมาเคยอ่านบทวิจัยนะคะเขาบอกว่าอ่าน้ำตาลเนี่ยเปรียบเหมือนสารนะคะสารสารเสพติดเลยใช่ค่ะถ้าให้หนูทดลองเขาบอกว่าให้หนูอะทดลองนะคะ
สารเสพติด
หนูตัวหนึ่งได้กินน้ำตาลเจ็ดวันติดต่อกันกับหนูหนูอีกตัวหนึ่งอะค่ะที่ไม่ได้กินคือคนที่พอปล่อยมาเวลาพร้อมกันเขาจะวิ่งไปหาน้ำตาลทันทีน้ำตาลเป็นสารเสพติดจะทำให้เราติดเคยสังเกตไหมคะว่าถ้าเราทานกาแฟหรือว่าทานเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะ ทานทั้งเดือนเราก็ไม่เบื่อ แต่ถ้าเราทานอาหารยกตัวอย่างทานสักเจ็ดวัน เบื่อแล้วถูกไหมคะอ่าเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าในน้ำตาลมันมีสารเสพติดแบบนี้นี่เองทำให้เรา
อ่าอ่า
กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่ออ่า
<laughs> โอเค
นะคะ
ถ้างั้นก็เดี๋ยวมาติดตามนะคะ เดี๋ยวจะมีเทคนิคในการดูแลตัวเองง่ายๆแบบนี้อีกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเค้กกับช่องของน้ำฟ้าด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค